ว่าจะได้กี่วัน
เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนแล้วเนี่ย
น่าเบื่อว่ะ
ไปกินอยู่พี่
อร่อยไหม
หมูเด้ง
ได้อยู่พี่มันมัน
ไปแล้ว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 หมูเด้งไปแล้ว อันนี้เรากินนมมันอ่ะ
แม่
แม่เหรอ
โอ้ย
นมวัว
ก็ได้นะเออก็ได้แหละนมวัวหรือเจ๊พี่กินนมไม่ใช่จุดจุดจุดหยอกหยอก
เฮ้ยใจเย็นพี่
อยู่ฝั่งอเมริกาชอบพื้นขยะ
และคุณ
อันแหละซ้ำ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 
มันหมดแล้วเนี่ย
อันนี้กินได้
มันมีเหรอ
ทุกวันเนี่ยมันยังถ้าเกิดเองอยู่ตามหน้าบ้านนอกแบบพี่เดี๋ยวบ้านนอกตอนเนี้ยพี่ยังได้ยินเสียงแม่งร้องระงม
จิ้งหรีด
นั่นแหละ
มีกี่คำวะเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ อยู่อยู่ในเป็น อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็น
แอนตาร์กติกา
ชนิดนึงนั่นแหละ
อะไรวะเนี่ย
โคโลกใต้ป่ะถ้าจะไม่ผิดอ่ะเหนือวะ
ขาสั้นๆปะ
เออเดินป้อมๆอ่ะ
อยู่ในมาดากัสการ์
โยกไปโยกมา
เพนกวิน
เออ
เออเออใช่ใช่ใช่ซ้ำซ้ำซ้
มานั่งเล่นเลยเขาเนี่ย
ำอันนี้ ถ้าเกิดเองดูบอลเว้ยเมสซี่กับโรนัลโดเขาเป็นอะไรกันอ่ะ
เป็นนักบอล
มัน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 
ที่ที่ไว้บูชาซาตาน
นั่นแหละง่ายๆเลย
คือไว้สองเวยอ่ะ
มีแกะก็ต้องมี
แพ้พี่
อ่าตามนั้นน้อง
แพ้เป็นพระชนะเป็นมารเอ้ยไม่ใช่
อ่ามีเมื่อกี้มีแพะมีตัวอะไรเมื่อกี้มีแพะแล้วก็มีตัว
มีแกะพี่
นั่นแหละ
ทั้งมาทั้งแพะ
พร้อมกันเลยง่ายๆเลย อันนี้เข้าไปในป่าเขากลัวอะไรกันนะเขาต้องนั่งห้างอ่ะ
สิงโต
อะไรสมิงสมิงอะสมิงสมิงสมิงอะไรอ่ะเออเออ
เสือ ตีไม่ตอบลิง
อันนี้อันนี้อันนี้อัศวินรัตติกาลอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
หนูกดได้แค่หนูมารีมีลูกเมียวเหมียว
ไม่ดูจริงเหรออัศวินรัตติกาลอ่ะ
ฉันคือแบทแมน
นั่นแหละแปลว่าอะไร
ค้างคาวพี่
เออ
ใช่เหรอ
อันนี้ซ้ำอ่ะซ้ำมันมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นหนูชนิดหนึ่งที่พี่เคยเคยบอกอ่ะตัวอ้วน
หนูหนู
มันเองเองไม่รู้จัก
หนูไม่รู้เลยว่ะ
อันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำเองเองจะเป็นแบทแมน
มันหมดแล้วมั้งเนี่ยพี่
ไอ้เหี้ยเป็นแบทแมนแล้วเหรอ
ไม่หมดหรอกมั้งอันนี้อันอันนี้อันนี้อันนี้อยู่ในอันนี้สุกรแต่อยู่ในป่า
อันนี้ติดติดถ้ำอ่ะ
หมูป่าพี่
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ มีอึ่งอ่าง มีกบแล้วก็ต้องมี
เขียดพี่
เออ
ใช่เหรอ
ใช่
ไอเฟซเสียงในดิสมึงดังมาก
ซ้ำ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  โอ้ยอันนี้ยากนะมันมันคล้ายๆอูฐอ่ะมันมีขนเลย
ชอบถุยน้ำลาย
อยู่ใน Minecraft อ่ะง่ายๆอ่ะ
เออ
เอาง่ายง่ายๆมันคล้ายๆมันตัวมันชื่อลามะแต่คนละแยกมันคนละตระกูลกัน
อันปาก้า
เออนั่นแหละ
เก่งนะเรา
ใช่ไหม
อันนี้
เดาเอา
แอฟริการาชาเจ้าป่าง่ายๆเลย
ซิมบ้า
เจ้าป่า
สิงโต
อ่าเป็นยาเออใช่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 
ดีต่อตัวนาค
อันนี้ซ้ำซ้ำซ้ำอันนี้ที่แม่งคู่คู่แข่งกับงูอ่ะที่แม่งแบบจุ๊กเก่งๆอ่ะที่แม่งชอบกินงูอ่ะ
ฮะ
ใช่เหรอ
คล้ายนาคอ่ะตัวคล้ายนาคอยู่บนบก
คนป่าพี่
ไม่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 อันนี้อันนี้อันนี้ยากนะ
ตัวอะไรวะ
ที่มันที่มันสู้กับงูได้อ่ะที่มันมีแบบเขาเรียกว่ามันมันเร็วอ่ะมันชอบสู้กับงู
ขึ้นต้นด้วยขึ้นต้นด้วยพอพานลงท้ายด้วยพอพาน
เออ
ตัวอะไรอ่ะ
ปกติมีพังงาก็ต้องมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้
มันยากนะตัวเนี้ย
ป้ายเลย
มัน
น่ารักดีครับ
มันมันมันกินงูเป็นอาหารน่ะ
มันชื่อชื่อชื่อมันก็พังอ่ะแต่ลงท้ายด้วยเวโปอ่ะ
เมื่อกี้เหมือนไข่ต้มไข่ต้มว่าไง
พังพร
เออ
เออ
เหมือนพี่
จริงเหรอ
ได้โอ้โหเออใช่ใช่มันสู้กับงู
ตัวมันเป็นตัวยังไงไม่รู้เลยเนี่ย
ป่ะตัวเนี้ยมันสู้งูเห่าอันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำซ้ำซ้ำซ้
ว่าไงคุณโฟคุณ
โอ้ยเมื่อไหร่มันจะหมดอะพี่หนูไม่มีความรู้เนี่ย
ำซ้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 ำเดี๋ยวพี่บอกว่าถ้ามันซ้ำอันนี้ อันนี้อยู่ในน้ำอ่ะที่มันตายเกิดใหม่ได้อ่ะเป็นวุ้นๆอ่ะ
มองอ่ะนี่ก็ซ้ำ
แมงกะพรุนหัวกระผุนพี่
เออนั่นแหละแมงกะพรุนง่ายๆเลยจบไป
แมงกะพรุนหัวกระสุนแมงกะพรุนหัวกระผุน
ซ้ำซ้ำซ้
หมดแล้วมั้งเนี่ย
ำอันนี้อยู่ในดินเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกด้วยนมเว้ยกินไส้เดือนเป็นอาหารอ่ะ
ตาโดนแสงไม่ได้
ใช่
ตัวอะไรวะตัวตุ่น
เออ
เออนั่นแหละ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ใช่ซ้ำซ้ำ
หมา
ยังยังยัง
อ๋อ
ซ้ำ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 
อุ้ยอุ๊ยกดผิดจิงโจ้พี่
ซ้ำซ้ำ
ยังยังยัง
ซ้ำ
อ๋อยัง <laughs> รีบรีบ
อันนี้ที่มันเป็นคู่แข่งกับชื่อคู่กัดกับวานวานวานหัวโหนกอ่ะไอ้วานอะไรวานหัวทุยนะ
ว่านหัวโล้นเหรอ
เอางี้ไม่ใช่เว้ยที่มัน
พี่มาก่อนอย่าเพิ่งไป
มันเป็นอาหารของวานเหมือนกันอ่ะ
เออแล้วเราก็กินมันบ่อย
เออ
เหรอ
มีหนวดหยึกหยือหยึกหยือยังมีหนวดมีหนวด
ปลาหมึก
หมึกอะไรอ่ะมัน
มึกอะไรเออ
มีหมึกเล็กก็ต้องมีหมึก
หมึกกระดอง
ไม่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 
หมึกเล็กก็ต้องมีหมึกมีหมึกเล็กก็ต้องมีหมึก
หมึกยักษ์
เออ
เออ
ตอบหมึกใหญ่นี่ฮาเลยนะ
อันนี้ อยู่ในกังฟูแพนด้า
แพนด้า
มันมันมันมีมันมันมีไม่มันมีปีกอ่ะมันมีปีกอ่ะแล้วมันเป็นอาจารย์อะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่
ห่าน
โอ้ย
เออมันก็อยู่ในตระกูลห่านแหละมั้ง
เป็ด
เอางี้ นกกระยางแล้วก็มีนก
หงส์
มันคือมันคือพ่อของแพนด้า
ฮะไม่ใช่
ที่ขายก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่
ตัวอะไรอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่นั่นนั่นมันเป็ดนั่นมันเป็ดอันนี้นกนกอะไรอ่ะ
มันอยู่ในห้าผู้พิทักษ์อ่ะมันอยู่ในห้าผู้พิทักษ์อ่ะ
ใช่เหรอ
นั่นนกนกกระยางปะในห้างผู้พิทักษ์อ่ะ
อะไรนะอุ้ย
ไม่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อ๋อเหรอ
เออถูกแล้วถูกแล้ว
อันนี้นกอะไรอ่ะ
เนี่ยแหละคำตอบเนี่ยแหละถูกแล้วคำตอบ
ชื่อชื่อมันอ่านยากป่ะพี่
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากหรอกปกติอ่ะ
จริงๆถ้าเกิดที่บ้านผมถามอะ ถ้าเกิดเราตามที่บ้านผมสอนมันคือสัญลักษณ์ของ
แล้วพี่คิดว่าหนูรู้ป่ะพี่ ค่ะพี่
เรา
ความอายุยืน
ถ้าสมมติแบบ
เราไปเราไปโรงเรียนเราไปกะอะไรอะ กะไปเรียนหรือกะเออ
เรียน นกกระเรียน
เอออันไหน
เออ
มันยากเหรอวะ
เหรอวะ ไม่รู้จักอ่ะ
โอ้ยอันนี้ อันนี้ที่มันชอบแท้ต้นไม้อ่ะ อยู่อเมริกา
ไปสร้างบ้านไปสร้างบ้านตรงน้ำ
ปวก
เออ
เออ
<laughs>
ปวกเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
สิงโตพี่
ติกโตบ้านบ้านเธอเทียนไม้เหรอลูก
ฮะ อ่ะอันนี้อันอันนี้ตัวที่มันแบบสร้างเขื่อนอ่ะตัวสร้าง
หมา
อันอันนี้กวนตีนไหมครับถ้าอยู่ใกล้ตกอะนะ
อุ้ยพี่ไปแล้วว่ะ มาแล้วเนี่ย
ที่มันอยู่ที่มันอยู่
มาเล่นกันมาเดี๋ยวาไม่มีเพื่อนเล่น
ได้ได้ทั้งในน้ำแล้วก็ทั้งบนบกอ่ะที่มันชอบสร้างเขื่อนอ่ะ
เขื่อนด้วยเหรอ
เออ
เอออยู่อเมริกา
ชอบแทะไม้ฟันยาวๆ
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเป็นเพื่อนตัวนาคอ่ะเพื่อนกันเพื่อนกัน
รูปอ่าลักษณะเออ
บีเวอร์
นั่นแหละ
เฮ้ยเป็นเป็นคนมีความรู้รอบตัวเยอะนะเนี่ย
เออ เออเก่งนะเราอะเก่งเก่งเก่ง
ครับ แน่นอนนะอันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำ
จริง
ซ้ำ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  อันนี้มีกระดองอ่ะตัวอะไรอ่ะ
อาจารย์อุกเวอะ
เต่า
เอออะไร
เออ
เต่าเหรอ
ใช่ใช่
เออใช่ใช่ ซ้ำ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 
ถามเหรอ
ครับ
ซ้ำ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 ครับซ้ำซ้ำ
ครับพี่ มันจะมีอีกเหรอมันไม่ยังไม่หมดเหรอ
มีตุ๊กแกก็ต้องมี
จิ้งจก
นั่นแหละ
โอ้ยจะกิม
มีอึ่งอ่างมีเขียดก็ต้องมี
กบ
เออ
โอ้ ไอเฟยไม่มึงไม่มึงดังมากอะกูไม่ได้ยินเสียงเขาเลยอะไม่ไอเฟย
ซ้ำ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 
ไม่แต่ว่ามึงไม่ห้ามปิดไมค์กูเหงา
มีกบอึ่งอ่างก็ต้องมี
เขียด
อ่าซ้ำเปล่าวะอันนี้
ใช่เหรอ
สามสามสาม
เออ
อุ้ยเหี้ยไม่ไอ้ช้าง
เฮียสะดุ้งเลยเกือบตบเลยเกือบตบไม้เลยเมื่อกี้ ช้างหลุดไอชิบหาย
ตัวอะไรอะ
สามครับสามครับ
ซ้ำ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 
พี่เบลมาเล่นบ้างดิพี่แบบมาให้ทายบ้างดิ
อ่าได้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 อยู่ตรงไหนอะพาไปหน่อยดิ
อยู่ตรงไหนวะพี่ตรงที่เขาขายเอ้ยไม่ใช่ตรงข้ามกับที่เขาขายเบ็ดอะ
โอเค
พี่ความรู้โคตรเยอะอ่ะ
ใช่ใช่เก่งมากเก่งมากเราอะเก่งมาก
อุ้ยตบมือตบมือเดาหมดอะไล่มาหมดอะ
เก่งเก่งมากเก่งมากเก่งมากสุดยอดเลยสุดยอดเลย
อูฐอูฐมีพิษพี่
ช่วยเพื่อนหนูเร็ว
อูฐอ่ะอูฐบ้านไหนมีพิษ
บ้านนี้แหละ
โอ้ยสุดยอดวะ
เอ้ย
พี่ว่าเราเราสองคนอยู่คนละดาวกันแล้วแหละ
โอ้ยอย่าซึ่งเฉลยเขาเดี๋ยวเขารู้ว่ามาจากดาวอื่น
อุ้ยเหรอโอเคโอเค
ดาวดาวดำดิ่งดำดิ่ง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 ดาว
โอเค
มาละนี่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 
โอเค
คืออะไรคืออะไร
ตัวอะไรวะมันคือสัตว์เหรอพี่
เรียกอะไร
ไม่อ่ะมันเป็นเขาเรียกว่า
อุ้ยอุ้ย
เอ่อมันมันมันเป็นกีฬาใช่ปะมันมันอยู่ใน Roblox นี่แหละ
โถไอ้เฮียกูนี่โง่เลย
ไม่ไม่ไม่
แบบกระโดดเขาเรียกว่าอะไร
เออกระโดดเขาว่าอะไรกระโดดเยอะๆเออ
กลัว กลัวอ่ะ
คือไอ้เฟยมาคำแรกกูก็งงเลยอะไรวะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้จะมันมันมันจะมีหลายสายแต่ว่าเวลาฝึกวิชาเสร็จจะได้เข็มขัดไม่ใช่เข็มขัด
กังฟูเอ้ย
ผูกเอว
อ่าเทควันโดอ่ะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ยูโดอ่ะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
กังฟูอ่ะ
เน้นเน้นเน้นใช้ตีนเน้นใช้ตีนกับมือ
ใช่เน้นใช้เท้า
เทควันโดอ่ะ
เออ
เทควันโดมันจับอุ้มนี่มันจับทุ่มอันนี้ใช้เท้าส่วนมาก
เอาเหรอ เอาเหรอ
มวยปั้มอ่ะ
พี่เคยดูวันพีซปะ
มันก็จับทุ่มอันนี้มัน
เบไม่ใช่ทานอะไรพี่เคยดูวันพีซเปล่า
คาราเต้
เอ
ใช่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 
โอเคโอเคโอเคอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรวะมือนายบังอ่ะเป็นเทน
จริง
เกี่ยวกับรถ
ไอ้พวกไอ้พวกไอ้พวกรถแข่งว่าอะไรอะว่าคำทางการหน่อย
แข่งรถอ่ะคืออะไรวะ
โอ้ยช้างมาของ
ไอ้เหี้ยแม่งเซิร์ฟนี้แม่งมีทุกช้างมีทุกม้า
โชคดีโชคดีเดี๋ยวไปละ
โอเคโชคดีโชคดี
เดียวกันเลย
โอเคครับผม
ไอ้เหี้ยสักหน่อยกูเจอคนโดนมานั่นเนี่ย
เขามีคุยด้วย
เรียกกรมปศุสัตว์มาจับดิ
ตัวเดิม
เรียกกรมปศุสัตว์มาจับมันดิมาหลุดมาหลุดเรียกกรมปศุสัตว์มาจับหน่อยครับมาหลุดมาหลุดครับมาหลุดใครก็ได้จับมาเลยครับมาหลุดครับมาหลุดครับจับมาหน่อยมาผมหลุดมาในฟาร์มผมหลุดจับมาก่อน
มาทำหมูกระทะ
เพื่อนหนูไม่อยู่รอเพื่อนหนูก่อน
คนเหี้ยอะไรมาว่าทำหมูกระทะวะ เอ้ามากูมานั่งแดกหมูท้าละ
อันนี้มันไก่ไม่ใช่หรอ มองผิดแล้ว
เอ้า เอาไก่เหรอกูตายแล้วขอโทษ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 มองผิดมองผิดมองผิด
มาได้ไหม
มาหลุดมาหลุด มาหลุด จับมาหน่อยครับมาหลุดครับมาหลุด จับมาหน่อยจับมาเร็วมาหลุดมาหลุด ไอ้นี่มันดูดมาครับมันดีดมาหลุด
มีมีเสียงแป้นพิมพ์ด้วยอ่ะม้า เหี้ยดูท่าดิ
โอ้ยกูจะรู้อ่ะ
A few moments later.
คอนได้บนที่สูง ที่ซ้ายที่ขวาคือใช้มือเหรอ
ใช่ใช้มือ
อ๋อเข้าใจละ
เฮ้ยไอเฮียไม่ถึง
ปึ๊บโอเค เข้าใจละเข้าใจละ โอ้ โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอ้ ความสูงของการกระโดดเอ๊ะ ว้าว
ที่กูอยู่ไหนวะเนี่ย
ก็แค่เหวี่ยงตัวไปแล้วก็เอาจับ
คุณต้องการแรงผลักดันเพื่อให้ไกลขึ้นจับด้วยมือหนึ่งแล้วเคลื่อนที่ไปตามผนังในทิศด้านข้างเพื่อสร้างแรงโน้มถ่วงจากนั้น คว้าหินอื่นด้วยมือไอ้เหี้ย
วู้ วู้
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ฮึบ
เฮ้ย
ฮึบโอ้โหโคตรเซียน ฮึบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ถึง
เฮ้ยโอ้โหโคตรเซียนกู เหี้ย ผ่านมาได้ไงวะเนี่ย อันนี้อะ ปีนแบบ ฮึบ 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 อ่าฮึบ ฮึบ เอ้ย
เว้ย ไอ้เจเจเจเวลาเว้ย
เฮ้ย ขึ้นไปเอ้ยโหเหี้ยกูโคตรเก่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไงเนี่ย
นี่มือซ้ายโอเคนี่มือขวา เฮ้ย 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 เฮ้ยอ่าปล่อยมือขวาซ้าย ฮึบ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไงเนี่ยกู
ฮึบ ฮึบ
ไปไม่เป็น
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
บาง
อ้าอ้า
ทางออก มากเกินไปคุณต้องปล่อยมือข้างหนึ่ง เพื่อออกจากจุดสูงสุดของการโยน
อยู่ไหนไอ้หมู
ผมยังลองเนี่ยเนี่ยผมอยู่หลังพี่หันหลังมา หลัง หลัง
อ๋อเนี่ยเหรอ
<chuckles> หลังแล้วหลังอีก
มันต้องเหวี่ยงตัวเว้ยกดแล้วก็เหวี่ยงตัวครับฮึบ ฮึบ ฮึบ โอ้โหโคตรจำชองอ่ะอ้วอู้เหี้ยโคตรเก่งอ่ะ แบบมือมึงต้องไวเว้ยครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อะดีอะดิ
มัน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 ต้องแบบเหมือนพอจุดสูงสุดของแรงเหวี่ยงแล้วก็มือข้างหนึ่งก็คว้าไว้
เออไม่มึงต้องปล่อยมือเลยปล่อยมือแล้วคว้าเลย แบบเนี้ย
หนึ่งสองสามสี่
ฮึบ เนี่ย คือเล็งเล็งเมาส์ให้มันไอเนี่ย เล็งจุดให้มันไปไปข้างหน้า
อืม เฮ้ยไอเนี่ยนิดเดียวแล้วไอ้เหี้ย
เหวี่ยงตัวนิดหน่อยแล้วก็ฮึบฮึบฮึบเนี่ย โคตรง่ายเลยเหี้ย
โคตรง่ายแต่กูไม่เก็ตดิ
แบบอ่าถ้ามึงจับมือซ้ายป่ะมึงก็ จับขวาแล้วก็ปล่อยซ้ายจับขวาปล่อยซ้ายไปเลย เว้อล่วง ว้าว
มันไม่ถึง
ว้าว ฮึบฮึบอ่า อ่าเล็งให้มันเฉียงเฉียงประมาณ สี่ห้าองศาเข้าไว้ มีตัวนิดหน่อย แล้วก็ฮึบ
ไอ้เหี้ยกด C เปลี่ยนมุมกล้องได้มั้ย <chuckles> ลองเปลี่ยนดิ
โอ้ยเหี้ยมองลำบากเลยเลยกว่าเดิมอีก <laughs> อะไรเนี่ยกูกูว่าเล่นแบบอะไรเนี่ย มีปีนหอไอเฟลด้วยเหรอวะ
มีด้วยเหรอวะ
อ๋อนี่ไงจุดปีน ไอ้ขึ้นไป ปึ๊บ อ้าว อ้าว
ห่วยไม่เอาละ
กูจะไปหาเอเลี่ยนหมู กูจะไปหาเอเลี่ยน กูจะไปหาเอเลี่ยน วู้อะ
แล้วละ
ปีนหอไอเฟลขึ้นมาให้สุดดิ มึงได้ไปปีนหอไอเฟลของจริงแน่เฮียคราวเนี้ย โอ้โอ้โห
มวย
โอ้ เฮียปีนยังไงวะน่ะ เฮีย ขนาดหนึ่งต่อหนึ่งเลยปะเนี่ย โอ้ โห ใช้แรงของสองแขนฮึบขึ้นไป ฮึบขึ้นไปฮึบฮึบฮึบอย่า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 ฮึบ โอ้ยเฮียแม่งไม่ยากเลยมึงแค่คลิกสองข้างพร้อมกันมึงก็ปีนได้แล้วอะโอ้โห เฮีย อือหือ กูเป็นสไปเดอร์แมนฮึบ ฮึบ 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 ฮึบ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 อุ้ยมีคนตกฮึบ ไปสูงที่สุดไป ขึ้นไปยังหอไอเฟลฮึบ ฮึบ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอเค ตรงนี้ยังไงต่อดี อย่างนี้
โอ้โห
เออ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ว้าได้เหรอ
โอ้โห
ฮึบ
นี่มึงบ้าวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ยปีนของจริงอึ๊บเออ
อัดคลิปทันไปเนี่ย
เอ้ย เฮ้ยอ้า อุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยอ้าอุ้ยเกือบยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ไม่อยู่แล้ว คือโอ้โห เหี้ยขึ้นไปฐานแรกยังขึ้นไม่ได้เลยกูอะ สุดยอด
โอ้ยเหี้ยชอบ คนทำเกมแม่ง
เก่งจริงเก่งจริงนี่เก่งจริงอย่าให้แมป
two thousand years later.
ปีนจริงเลยอะ เข้า จ้า มาดิโอ้ยชน มาชน น่ากลัวเดี๋ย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 วอะไรเนี่ย ไปไง อ้าวไอ้บู
กูตาย
เฮ้ยกูไปได้กูไปได้กูไปได้
One hour later.
Stop
เออมันมันมีเปลี่ยนจากหน้าไม้เป็นปืนด้วย
เออ เดี๋ยวนะ ให้กูลงข้างล่างเหรอ เออ โอ้โห
ไปแล้วโว้ย อะไรสีส้มปะ
เฮียกูก็ไม่รอดแล้วหมู
เอาไอ้เหี้ย
ตกลาวาตาย
เออ
เหี้ยมันจะมีใครเฮ้ยมันยิงสวนเราคืนเหรอวะ
ไม่ไม่กูยิง
เอาไอ้เหี้ยกระสุนอยากกระโดนยิงอย่างงี้
มันยิงไปข้างหน้าได้ไงเนี่ยเห็นปะ
เออโดนโดนโดน
โดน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 เฮ้ยข้างหน้านู่น นู่น
นั่น
ไอ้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 หมูควบควบควบ อ่ะ
เอ้า
อ่ะเอ้า มันยอมแพ้เหรอ
จะโดดลง โดดลงล่างเลย
โดดเลยเหรอยอมแพ้แล้วเหรอ คันที่โรด Take me home
โอ้
to the place
เอาไอ้ที่มันติดอะไรนะหนาวะ
I belong
อ้าวเหี้ยขอโทษ
West Virginia Take a mama Take me home Country road
What? What the fuck?
โดด โดดไปตรงๆเลยหมูไม่ต้อง แม่งเอ้ยไปไม่ถึงฝัน